มองข้ามไปหรือเปล่ากับอะไรที่เรารัก อะไรที่เรารู้จักและก็อยู่ใกล้ชิดมานาน จนลืมว่าสักวัน เราอาจจะเสียเข้าไป ไม่มีนางฟ้าประทานมาให้ เงินกี่สิบล้านก็ซื้อไม่ได้ สุขภาพทั้งกายและใจ อยากให้มันดีต้องทำให้ได้ ด้วยตัวของเราเอง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เจอกันสดๆเหมือนเดิมเช่นเคยครับสโมสรสุขภาพครับ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเรื่องราวที่เราจะคุยกันค่ะถ้าหากว่าคุณผู้ชมมีคำถามข้อสงสัยยังฝากมาได้นะคะ SMS ค่ะ 4111992 เบอร์โทร 022480067 ถึง 68 หรือจะเป็น Facebook ก็ได้นะคะรายการสโมสรสุขภาพเพราะเรื่องที่เราจะคุยกันค่ะเป็นเรื่องเกี่ยวกับแขกรับเชิญของเรา
ครับผมนะครับ
คุณสอนชัยเมฆวิเชียรนะคะในฉายาหวานใจตลอดกาลก่อนหน้านี้เคยมาแล้วล่ะแต่คุณผู้ชมบอกว่าอุ้ยมันน้อยเกินไปอยากเจาะลึกกว่านี้
ใช่ครับวันนั้นมาเนี่ยครับคือด้วยประเด็นหลักที่เราจะคุยกันนั่นคือเรื่องของไวรัสตับอักเสบบีแล้วก็มีคนว่าโยงถึงเรื่องของไวรัสตับอักเสบซีนะครับผมแล้วก็คุณสอนชัยก็เลยมาพูดคุยว่าแบบตัวเองเคยมีปัญหาเรื่องของสุขภาพตอนที่เป็นจากอะไรแล้วพอตรวจเจอแล้วทำไมถึงทิ้งระยะห่างไปและผมปรากฏว่านั้นเวลาน้อยไปหน่อย
ค่ะ โอ้โหใช่
วันนี้ก็เลยเรียนเชิญมาอีกหนึ่งครั้งครับเพื่อจะมาเป็นอุทาหรณ์ในการสอนครับแล้วก็รวมถึงการฟื้นฟูดูแลสุขภาพเนี่ยครับคุณสอนชัยเขาทำอะไรบ้างปัจจุบันแข็งแรงและหล่อเหมือนเดิมนะกลับมาร้องเพลงอ่อกอัลบั้มใหม่แล้วด้วยเรียบร้อย
ค่ะ นี ถูกต้องค่ะติดตามกันได้วันนี้ค่ะ
แต่ว่าช่วงแรกเหมือนเดิมเช่นเคยครับอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับสุขภาพกันก่อน Health Box ครับ
ร่วมเปิดกล่องสุขภาพโดย สสส.ห่วงใครให้ใส่หมวก การไฟฟ้านครหลวง
กล่องแรกครับพูดถึงเรื่องราวของสุขภาพโลกใบนี้จริงๆมันก็โยงถึงเรื่องราวของคนบนโลกใบนี้ด้วยนะครับเราย้ำกันหลายครั้งครับเกี่ยวกับเรื่องราวของการทิ้งขยะ
ค่ะ
พยายามเลือกนิดนึงครับว่าอะไรที่มันยังใช้ได้ต่อเอากลับมาทำให้เกิดประโยชน์ไหมนะครับอะไรที่มันจะเป็นจะต้องทิ้งนะครับหลายๆประเทศนะครับนอกจากประเทศเราเขาก็พูดถึงเรื่องของขยะล้นเมืองกันมาเราเคยนำเสนอไปแล้วนะครับมีทั้งจีนมีทั้งฮ่องกงอินโดนีเซียอันนี้เฉพาะในเอเชียนะจริงๆแล้วยังมีไปต่างประเทศอเมริกายุโรปก็มีปัญหาเรื่องของขยะทั้งสิ้นปริมาณคนบนโลกใบนี้เยอะขึ้นครับผมนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยในบ้านเรามีตัวเลขที่เราเคยเล่าให้ฟังครับย้อนกลับไปปี
ค่ะ
2553 ขยะมูลฝอยในชุมชนเฉลี่ยกว่า 40,000 ตันต่อวันลองคิดดูนะปัจจุบัน
เยอะเนาะ
เพิ่มมาอีกหลายปี
ค่ะ
คนเยอะขึ้นปริมาณขยะก็มีเยอะขึ้นภาพที่เราเห็นเนี่ยนะครับเป็นภาพที่เราเพิ่งลงพื้นที่ไปดูนะครับโดยกรมควบคุมโรคครับพาพวกเราสโมสรสุขภาพครับไปดูชุมชนต้นแบบจัดการขยะแล้วก็ชุมชนประกอบอาชีพคัดแยกขยะขายที่จังหวัดขอนแก่นเราหยิบเรื่องนี้มานำเสนอเพราะว่าอะไรครับลองนึกดูนะ คนที่ต้องใช้ชีวิตอยู่กับกองขยะเหล่านี้ ซึ่งมันเป็นสิ่งจำเป็นนะ เพราะถ้าสมมติทิ้งไป ไม่มีคนจัดการแยกขยะ ไม่มีคนเอามาทำรีไซเคิลแยกประเภทอะไรประมาณนี้นะครับ โอ้โห รับรองว่ายิ่งล้นเมืองไปเรื่อยๆแน่นอน
อืม ค่ะ
สิ่งที่น่าเป็นห่วงก็คือปริมาณขยะพิษ หรือว่าขยะอันตรายครับ มีอะไรบ้างลองมาดูกันนะครับ นึกไปเลย รอบข้างคุณทิ้งอะไรบ้างถ่านไฟฉาย คุณต้องเคยทิ้งแน่นอน เครื่องใช้ไฟฟ้าอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ครับยาหมดอายุ
ใช่
ซึ่ง
อืม
สิ่งของเหล่านี้ถือเป็นขยะครับแล้วก็เป็นขยะพิษที่เป็นมลพิษต่อสิ่งแวดล้อม และเป็นมลพิษต่อสุขภาพด้วยนะครับทั้งสุขภาพของคนที่ทำอาชีพคัดแยกขยะ
ค่ะ
รวมถึงคนที่บางทีก็อยู่รอบๆสถานที่เหล่านั้น โดยที่ไม่รู้ตัว โดยเฉพาะน้องๆเด็กๆลองนึกดูนะ เราจะเห็นภาพหลายครั้งที่เด็กๆ ไปเก็บขยะคัดแยกขยะ แล้วก็หารายได้ช่วยคุณพ่อคุณแม่เนี่ยนะครับผมวันนี้เรามีรายละเอียดเพิ่มเติมครับว่าปัญหาแบบนี้ซึ่งมันดูเป็นปัญหาระดับชาติเขาควรจะแก้ไขอย่างไร
ค่ะ
และผลกระทบต่อเด็กทำไมจึงรุนแรงลองไปฟังจากท่านผู้อำนวยการสำนักโรคจากการประกอบอาชีพและสิ่งแวดล้อมกรมควบคุมโรคครับ
การใช้ พวกอิเล็กทรอนิกส์เรามีเยอะมากนะครับเราผลิตเยอะมากแล้วก็ใช้กันอย่างฟุ่มเฟือยนะครับนะปีหนึ่งคนหนึ่งอาจจะมีเครื่องโทรศัพท์3เครื่อง4เครื่อง <laughs> แล้วก็มีการ เปลี่ยนใหม่อยู่เรื่อยใช่ไหมครับสิ่งแรกเลยผมเชื่อว่าประชาชนต้องตระหนักเรื่องการที่จะใช้ เครื่องไม้เครื่องมือพวกนี้นะครับลดการใช้เป็นสิ่งที่ดีสุดนะครับเพราะว่าถ้าเราผลิตมาเยอะซื้อมาใช้เยอะก็ทิ้งเยอะก็ไปมีผลต่อสิ่งแวดล้อมและผลต่อร่างกายเองนะส่วนแรกนะครับส่วนที่2เมื่อมันหลีกเลี่ยงไม่ได้ก็ต้องการป้องกันตัวเองนะครับป้องกันตัวเองอย่างเช่นถ้าเราจะไปสัมผัสทั้งหลายนี่ก็ต้องมีเครื่องไม้เครื่องมือที่ป้องกันนะมีการป้องกันตัวที่ดีมีการลดการที่จะไม่ให้มีการปนเปื้อนเข้ามาสู่ร่างกายนะครับนะและสำคัญคือต้องแนะนำ พ่อแม่ผู้ปกครองนะครับว่า เรื่องของเด็กเล็กเนี่ยจะเป็นคนที่รับผลกระทบเรื่องของขยะพิษนี่มีความรุนแรงกว่าเพื่อนนะครับมีความรุนแรงกว่าคนอื่นเพราะว่าเด็กไม่สามารถจะขยับขับสารพิษออกจากร่างกายได้ดีเท่ากับผู้ใหญ่แล้วก็ทนต่อสารพิษพวกนี้ได้ไม่ดีเท่าผู้ใหญ่นะครับแล้วก็เนื่องจากว่าเด็กเล็กเนี่ยพอถ้ารับไปปุ๊บมีผลต่อพัฒนาการมีผลต่อสมองนะครับมีผลต่อที่จะเกิดทำให้เรื่องของการมีเรื่องเม็ดเลือดทั้งหลายเนี่ยที่ทำให้ ร่างกายมีการเปลี่ยนแปลงไปนะครับซึ่งอันนี้ก็จะทำให้เป็นผลต่อสุขภาพในระยะยาวต่อไป
อืมนะคะ
โอ้มัน ไม่ได้บอกว่ามันเป็นหน้าที่ของใครนะจริงๆเป็นหน้าที่ของทุกคนบนโลกใบนี้ครับนั่นก็คือเริ่มต้นตั้งแต่เวลาจะใช้ของอะไรสักอย่างหนึ่งมันก็ต้องคิดแล้วซื้อใหม่เนี่ยนอกจากเราได้ของใหม่แล้วเนี่ยเราก็จะสร้างขยะให้กับโลกเพราะเราต้องทิ้งของเก่า
ค่ะ จริงจริงจริง
แล้วก็รวมถึงไอ้ของใหม่เหล่านั้นแป๊บเดียวมันจะกลายเป็นของเก่า
ค่ะ บางทีเราก็ต้องใช้แบบคิดนิดนึงใช้แบบให้มันมากที่สุดก่อนที่ทิ้งไปรวมถึงก่อนที่เราจะทิ้งของคิดนิดนึงนะคะว่าของที่เราทิ้งไปจะเป็นอันตรายกับคนที่เกี่ยวข้องหรือเปล่า
ครับผม
ด้วยนะคะนี่คือกล่องสุขภาพกล่องแรกกล่องที่2พาไปที่ออสเตรเลียกันบ้างพูดถึงเทคโนโลยีค่ะมีทั้งสองด้านเสมอ ด้านที่ไม่ดีเราก็คุยกันแล้วบางทีติดเสพติดมากเกินไปมันทำให้เครียดปวดตานะแต่ว่าด้านที่ดีค่ะดีต่อทั้งด้านการแพทย์มากมายเลยทีเดียวถ้าพูดถึงประเทศออสเตรเลียเป็นประเทศที่เขาบอกว่าแดดค่อนข้างที่จะจัด
จริง
จริงใช่ไหมคะแดดแรงมากนะคะเขาไปเช็คมาเป็นประเทศที่มีปริมาณรังสีอัลตราไวโอเลตมากที่สุดค่ะและคนออสเตรเลียเนี่ยนะคะขึ้นชื่อว่าป่วยเป็นมะเร็งผิวหนังพบได้ถึง2 ใน 3 รายเลยทีเดียวเพราะแดดเขาแรงนี่เอง
แล้วก็รวมถึงเขาเนี่ยนะครับมีช่องโหว่ของ โอโซนอากาศไง
นะคือพูดง่ายๆว่าเป็น
ปรากฏการณ์เรือนกระจกของเขา
ใช่มันก็จะทำให้สุขภาพผิวของคนออสเตรเลียไม่ค่อยดีล่าสุดค่ะนักวิจัยออสเตรเลียเขาก็เลยอัปเดตผลงานวิจัยเบื้องต้นนะคะคือใช้กล้องติดมือถือสมาร์ทโฟนตรวจหามะเร็งคือคนที่มีกล้องตัวนี้คือ
มะเร็งผิวหนัง
มะเร็งผิวหนังถูกต้องคือคนที่ถือกล้องเนี่ยแบบที่เห็นในภาพนะตรวจมะเร็งผิวหนังด้วยตัวเองได้เลย เช็คที่ผิวของตัวเองคือการคิดค้นอุปกรณ์ใหม่นะคะสามารถตรวจความผิดปกติจากผิวหนังของตัวเองได้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นเรื่องที่ดีด้วยเพราะกล้องสมาร์ทโฟนที่ว่านี้ค่ะทำงานไม่ได้ซับซ้อนเลยไม่ยากเกินไปแล้วก็ทำหน้าที่เหมือนกล้องถ่ายภาพทั่วๆไปแต่ว่าพิเศษก็คือกล้องนี้มีกำลังขยายภาพได้ถึง20 เท่า คนที่ใช้กล้องตัวนี้นะคือแค่ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันค่ะจากนั้นถ่ายภาพผิวหนังที่มีความผิดปกติของตัวเองแล้วก็ส่งไปให้คุณหมอวินิจฉัยค่ะโดยเฉพาะบริเวณไฝปานหรือตรงที่สีผิวเนี่ยมีลักษณะเปลี่ยนแปลงแบบผิดปกติเราสามารถถ่ายด้วยตัวเองนักวิจัยเขาเชื่ออย่างนี้นะคะวิธีนี้เนี่ยจะทำให้ทั้งประหยัดเงินและเวลาไม่ต้องไปหาคุณหมอที่โรงพยาบาลบ่อยๆบางทีต้องไปนั่งรอคิวยาวๆแบบนี้คือเราสามารถส่งภาพให้คุณหมอเนี่ยได้ด้วยตัวเองแล้วก็คนก็อยากจะดูแลสุขภาพตัวเองมากขึ้น
บางคนเป็นนิดนึงก็ต้องไปเลยมันเสียเวลาอย่างนี้ใช่ไหม แต่นี่เขาดูเหมือนต้องติดกล้องเพิ่มด้วยนะน่ะอ๋อนั่นอาจจะเป็นไฟเนอะ
เป็นไฟนะคะคือง่ายมากแค่แชะแค่นี้เองนะคะคือก็บอกว่าจะทำให้คนมีความรับผิดชอบต่อสุขภาพตัวเองมากขึ้นด้วยและนักวิจัยก็คาดค่ะว่าปลายเดือนตุลาคมนี้น่าจะเสร็จสิ้นวิจัยนะคะแล้วก็ผลลัพธ์เนี่ยเราน่าจะรอชมกันอยู่ด้วยนะ
คือฝรั่งโดยส่วนมากก็ชอบอาบแดดด้วยไง ยิ่งเวลาแบบเจอแดดอะไรเงี้ยแบบคนไทยยังดีเอาว่ามะเร็งผิวหนังน่าจะห่างเพราะว่าคนไทยกลัวแดด
เรากลัวดำนะเอาละค่ะนี่คือเรื่องราวดีๆที่มีมาฝากกันเดี๋ยวออกกำลังกายกันสักครู่นะคะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยกันต่อค่ะกับนักร้องนะคะที่พบฉายาว่าหวานใจตลอดกาลค่ะ
สวัสดีค่ะ ขยับรับวันใหม่ในวันนี้นะคะ เราจะนำเสนอท่าโยคะที่ค่อนข้างยากนิดนึง แต่ท่านผู้ชมก็ไม่ต้อง กังวลนะคะ เราสามารถใช้อุปกรณ์ช่วยได้ค่ะ เราเรียกว่าท่านั่งมุมเปิดขานะคะ เรานั่งตัวตรงๆ แล้วค่อยๆเปิดขาสองข้าง กว้างเท่าที่ทำได้ค่ะ และดึงกระดูกสันหลังขึ้นตรงนะคะ วางมือไว้ด้านหน้าบนอุปกรณ์หายใจออกนะคะเขม่วท้องและค่อยๆเคลื่อนตัวไปด้านหน้าค่ะ และค้างไว้บนอุปกรณ์นะคะ ดึงกระดูกสันหลังยืดไปด้านหน้า และก้มศีรษะสบายๆ
ค้างอยู่ในท่านี้โดยการหายใจเข้าออกสบายๆนะคะ จากนั้นเงยหน้าขึ้น
สูดลมหายใจเข้าค่อยๆเดินมือนะคะกลับตัวขึ้นสู่ท่านั่งค่ะ ประโยชน์ของท่านั่งมุมเปิดขาก้มตัวนะคะเราส่งเลือดเข้าไปเลี้ยงอวัยวะภายในอุ้งเชิงกรานทำให้ข้อต่อสะโพกแข็งแรงทำให้กล้ามเนื้อท้องขาอ่อนด้านในมีความยืดหยุ่นตัวนะคะ
สุขภาพทั้งกายและใจ อยากให้มันดีต้องทำให้ได้ด้วยตัวของเราเอง
ร่วมเปิดสโมสรโดย เริ่มต้นชีวิตใหม่เพื่อตนเองและครอบครัว งดเหล้าเข้าพรรษาจากสสส.
จัน เอ๋ยจันเจ้า ก่อนเคยขอข้าวขอแกง
ลีลาท่าทางประกอบกับน้ำเสียงที่โดนใจแฟนเพลงจนได้ฉายาหวานใจตลอดกาลแต่ใครจะรู้ว่าความสำเร็จที่เห็นในวันนี้ต้องก้าวผ่านมรสุมครั้งใหญ่ในชีวิตกับปัญหาสุขภาพที่ถาโถมเข้ามาคุณสอนชัยเมฆวิเชียร
ขอ
แหมแต่เสียงหวานจริงๆนะคะเรามาคุยกันเลยดีกว่าค่ะ
สวัสดีคร
สวัสัดี
บ
ค่ะสวัสดีค่
ครับสวัสดีครับ
ขอต้อนรับ
สวัส
ะ
อีกหนึ่งครั้งเข้าสู่สโมสรสุขภาพครับผมนะครับเราจะได้เอา
ดีครับ ครับผม
อืม
เคล็ดลับดีๆ
ครับ
มาฝากคนอื่นไปเพราะว่าจริงๆแล้ววันนั้นที่เราคุยกันเนี่ยเวลาน้อยไปนิดนึง
ใช่นะ
ครับผมสวัสดีวันนั้นสวัสดีครับ
ครับผม
แล้วก็กลับเลยครับ
<laughs> แต่คุณอานี่มีเรื่องราวน่าสนใจมากเพราะคุณอาประสบกับเรื่องของโรคหนัก
ครับ โอ้มันเฉียดตายมา2 ครั้งแล้วนะ
ครับผม
ๆค่ะมีโรคอะไรบ้างนะ
ครั้งแรกก็เป็นที่สายเสียงที่ตอนนี้สายเสียงข้างซ้ายผมก็มันไม่เสมอเพราะกรีดออกไปหน่อยหนึ่ง
อาการมันคืออะไรครับตอนนั้น
อยู่ๆก็เสียงแหบอยู่ๆก็เสียงดีทีนี้มันก็หาสาเหตุนะเหมือนก็จะเป็นไข้เป็นหวัดทั้งปี
อืม
แล้วก็พอเป็นอย่างนี้นานๆเข้าก็กลายมาขึ้นเป็นก้อนที่รอยผ่านี่ครับ
ครับ
อืม
ขึ้นเป็นก้อนตรงนี้แล้วก็ไหปลาร้า 7-8 เม็ด
ก้อนใหญ่ไหมคะ
เป็นเหมือนลูกองุ่นโตบ้างเล็กบ้างเป็นพวงอย่างนั้นนะ
อืม
อืมค่ะ
ทีนี้
แล้วก็เลย ยังไงครับ
คุณหมอไปกรีดที่โรงพยาบาลแล้วคุณหมอบอกว่าเป็นวัณโรคต่อมน้ำเหลือง
อืม
เมื่อปี 30 นะ แล้วนี่ก็ไม่กลายเป็นว่าให้ผมกินยาวัณโรคต่อมน้ำเหลืองอยู่3 เดือนที่นี่กลายเป็น ตุ่มขึ้นทั้งตัวแล้วก็ไอ้ อีก้อนนี้ตอนแรกยังไม่ผ่าแต่กรีดแต่ตรงนี้ก่อนทีนี้ก็พอกินยาไปแล้วคุณ พอผมไปพบหมอก็บอกว่าเอ๊ะทำไมก้อนนี้ไม่ละลาย
อืม
ทีนี้ก็ตัวตับไม่ทำงานแล้วก็แพ้ยาตุ่มขึ้นทั้งตัว
ไอยาตัวนั้นมันไปส่งผลต่อตับอีก
ใช่
ครับผม
แล้วนี่ก็เลยกลายเป็นคุณหมอก็ตัดสินใจว่า ไอ้ก้อนนี้คืออะไรลองกรีดดูสิ ก็กรีดดู แล้วคุณหมอพูดว่าเอ๊ะมันแปลกนะทำไมมีหนองอยู่ข้างใน คุณหนองมันออกมาในเส้น
อืม ครับ
ครับผมก็เลยคุณหมอก็เพาะเชื้อแล้วก็กลายเป็นพอ3
อืม
เดือนต่อมาก็ เขาหาสาเหตุไม่ได้ก็หมอบอกว่า ไม่มียาให้กินแล้ว
อืมเพราะคุณหมอหาสาเหตุไม่เจอ
อืม
ใช่
ครับผมนะครับแล้วตามที่คุณนายคิดเป็นเพราะว่าอะไรครับ
เพราะ มันผมก็ไม่รู้สาเหตุเพราะว่าเกี่ยวกับพวกผมพักผ่อนน้อยกันหรือเปล่า
อืม
พักผ่อนน้อยแล้วนอนน้อยกินไม่เป็นเวลาแล้วอีกอย่างเวลา ไปต่างจังหวัดทั้งนู้นพอจะเป็นไข้เจ็บไข้ได้ป่วยเป็นหวัดนี่ซื้อยาหมอตีทั่วประเทศ
อืมค่ะ
อืม
แล้วก็ให้น้ำเกลือแล้วก็กลูโคสด้วยก็ไม่รู้ไปจังหวัดไหนหรืออำเภอไหนที่ว่า
คือไปขอตามคลินิกเนี้ยเหรอ
ใช่ครับก็บอก
ขอกลูโคส
ไปหาโรงพยาบาลตามอำเภอหรือว่าคลินิกก็มี
ครับผม
ไปบอกว่า ไม่มีแรงแล้วผมเป็นขอให้น้ำเกลือ
ครับผมนะครับก็คือเป็นบทเรียนที่อยากจะ
แล้วก็ กลูโคส
อืม
สอนฝากบอกคุณผู้ชมไปว่าคือถ้าเป็นอะไรก็ตามเจอคุณหมอเองดีกว่าแล้วก็รวมถึงในแง่ของการพักผ่อนด้วยครับ
ค่ะ
ครับผม
ผมนะครับอันนั้นเป็นครั้งแรกและอีกหนึ่งครั้งปัญหาที่เกิดขึ้น
ครับ ก็ทีนี้พอหลังจากตรงนี้เป็นอย่างนี้แล้วก็กลายเป็นว่า คุณหมอไม่มียาให้กินผมก็เลยต้องหันมาสมุนไพร
ครับ
สมุนไพรก็มีทางอาแปะที่เพชรบูรณ์แฟนเพลงแนะนำไปผมก็ไปกินยาสมุนไพร หลังจากที่ว่าคุณหมอกรีดตรงนี้ดูหนองแล้วก็เย็บให้แผลสวยผมบอกคุณหมอสวยหน่อยเพราะผมต้องออกงาน
ครับ
ทีนี้พอ ไปกินยาอาแปะมันก็ขับหนองออกมาตรงนี้แตกเป็นอย่างนี้
คือมันแตกออกมา
อืม
แต่แตกตามรอยตะเข็บผ่าหรือที่นี่มันกว้างยาวปริ
ปริออกมาว่างั้น
อืม
ใช่ปริแตกออกมาก็คุณหมอบอกถ้าหนองแตกให้โทรไปหาด่วน พอก็โทรไปคุณหมอบอกว่าหนองข้นหรือว่าเหนียว บอกข้นครับคุณหมอครับ ที่อาแปะบอกถ้ามันข้นโอเครักษาได้แต่หากว่าเหนียวเหมือนไข่ดิบก็อาแปะช่วยไม่ได้แล้วนะ
อื
อ๋อนี่คืออาแปะบอกให้โทรไปบอก
ม
อาแปะให้โทรไปถามว่าหนองแตกให้โทรไปบอกเพราะต้องก็กินยาแกอยู่ด้วยทั้งต้มทั้งเป็นผงเป็นลูกกลอนอะไรอย่างนี้ครับ
อืม
ค่ะ
เมื่อปี
ครับ
30แล้วหลังจากนั้นมาก็เอายาเอาใบแกให้ใบยามาปิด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 เพื่อจะเหมือนกับว่ามีตัวมีแม่อะไรออกมากิน
อืม
ผมก็ไม่รู้
ครับผมแล้วผมปรากฏว่ามันดีขึ้นไหมหรือไง
ครับ ดีขึ้นครับ
อ๋อ
ดีขึ้นแล้วห่างจากนั้นมาอีก10 ปีถึงมาเป็นที่ปัจจุบันที่เป็นข่าว
ที่วันนั้นเราคุยกันเรื่องของไวรัสตับ
ใช่ B กับ C
อืม
อืม
ครับผม
ครับผมนะครับซึ่งตอนนั้นเราคุยไปคร่าวๆว่าตอนแรกอะเจอแล้วนะแล้วก็รู้นะแต่ไม่ยอมรักษา
ค่ะ
รู้ตั้งแต่ปี 3940 แล้วครับว่ามันจุกท้องเพราะอะไรหายใจไม่ได้เวลา กลับจากงานมันแล้ววันไหนที่ว่ามีเบียร์มีเหล้าบ้างมันจะแน่นหายใจไม่ได้ผมก็เลยไปเช็ค
ครับ
คุณหมอก็กลัวว่าเส้นเลือดหัวใจตีบตันหรือไม่
ค่ะ
ฉีดสีดูแล้วเช็คเข้าเครื่องทั้งหมดกลายเป็นว่ารู้แล้วไวรัสตับ B กับ C บวกกัน 35%
อืม
ก็ผมก็หยุดเบียร์หยุดอะไรแต่ก็ไม่เกี่ยวแล้วมันขึ้นมาเท่านี้แล้ว
ค่ะ
บำบัดด้วยยาอย่างเดียว
อืม
ผมก็เลยกลายเป็น ต้อง ก็ยังไม่มีเงิ
คือมันค่าใช้จ่ายค่อนข้างที่จะแพงที่เราคุยไว้
น ใช่ครับเพราะยาตอนนั้นก็เข็มละ 20,000
ค่ะอาทิตย์ละครั้ง
อาทิตย์ละครั้ง
อืม
ตอนนี้ก็เลยกลายเป็นก็ไม่ได้ฉีดยามาฉีดเมื่อปี
ครับ
ค่ะ
46 4 เข็ม แล้วก็ กลัวว่าเงินจะขาดตอนก็เลยมีคนพาไป ทัวร์คอนเสิร์ตแถบยุโรปไปหาเงินมา <laughs> ก็ยาขาดตอนไปได้4 เข็มแล้วผมเลิกไปแล้วพอกลับมาผมเลยไม่กล้าเข้าไปหาคุณหมอ <laughs> กลัว
อ๋อเพราะเราไม่ไปหาคุณหมอตาม
อ๋อ
ใช่ไม่ต่อเนื่อง
นัด
ไม่ต่อเนื่อง
กลัวหมอด่าเอา
แล้วมันส่งผลกับร่างกายไหมเพราะเราไม่ไปหาคุณหมอตามนัดเนี่ย
มีผลที่ครับมีผลผมก็มันก็เลยกลายเป็นว่าจาก
เยอะขึ้น
โรคมันขึ้นมาแค่ตอน40% แล้วผมมาบำบัดเนี่ยมันก็ขึ้นมาเป็น45 แล้วทีนี้ผมก็กลายเป็นว่ากลับมาจาก กลับมาแล้วเนี่ยไม่กล้าไปหาหมอแล้วก็กลายเป็นว่ามากินยาไอ้บำรุงตับที่เม็ดสีน้ำตาล
เป็นยาทั่วไป
อืม
ของรักษาไอ้บำรุงตับที่ไวรัสตับนะครับ
อ๋อค่ะ
ผมเรียกไม่ถูกอะไรไม่รู้
แล้วตอนที่ทานเรื่องของดูแลตับเนี่ยเจอคุณหมอแล้วยังกลับไปพึ่งพวกยาต้มยาหม้ออะไรอย่างเงี้ยไหมครับ
สมุนไพรอะไรอย่างเงี้ย
นี่แหละพอ ขั้นตอนตรงนี้ก็คือหลังจากที่ไป ผมก็กินยาต้มอีกครั้งหนึ่ง แต่คราวนี้ยาต้มเจ้านี้เขาให้มากเกินไปไม่เหมือนอาแปะตอนแรกก็หนัก3 โล
ค่ะ
ต้มหม้อเดียวเช้าเป๊กเย็นเป๊ก3 วันผม เยี่ยวเป็นเลือดแล้วก็บวมไตรั่ว
อืม ครับ
คือมันข้นมากหนักมาก
ยามันแรงเกินไป
อ๋อ
เพราะฉะนั้นผมก็เลยเขาบอกว่าผมก็เลยไปหาคุณหมอคุณหมอทำ อ้าวก็เป็นไวรัสตับอยู่แล้วไม่รักษาต่อเนื่องแล้วไปกินอะไรเนี่ยคุณฆ่าตัวตายเองหมอไม่เกี่ยว
โอ
อ๋อ
ก็เลยก้ลายเป็น ผมก็
ต้องมารักษาตัว
กลายเป็นว่าต้องวิ่งเข้าโรงพยาบาลที่ว่าแบบเครื่องมือพร้อม
ตาย ค่ะ
ทีนี้ก็ คุณหมอก็ปรึกษากันเรียกหมอไตตับแล้วก็ว่าจะให้ยายังไงเพราะว่าถ้าไม่ให้ยาไวรัสตับวันนี้หรือพรุ่งนี้เนี่ยก็ไตก็จะต้องเจาะฟอก
อืม
เพราะว่ามัน
อ๋อ
ขึ้นมา55แล้ว
คือมันหนักมาก
แล้วก็ ไตก็ลดลงมาเหลือ28
ค่ะ
ก็
นี่เป็นตัวเลขทางการแพทย์
ใช่
ครับผมนะครับ
อือฮึ
ก็เลยต้องบอกคุณหมอครับผมขอให้ยาเลยครับ จะเป็นจะตายใช่ใช่
คือตอนนี้ยอมทุกอย่างแล้ว <laughs> หลังจากที่ก่อนอันนี้ไม่ยอมเจอ
ก็ตายไม่เป็นไร
ค่ะ
อืม
ก็ให้คุณหมอทำทีนี้ก็ทำคุณหมอก็จะให้ยาแรงก็ไม่ได้ไตวาย
ไตไม่ไหวอืม
เพราะเลือดรั่วผมซีดหมดแล้ว
ครับผมนะครับณตอนนั้นจริงๆแล้วนะครับด้วยเรื่องราวทั้งหมดเลยอุทาหรณ์หรือว่าจริงๆเป็นบทเรียนที่อยากจะฝากบอกคนอื่น
ครับก็พี่น้องแฟนเพลงครับยาทุกสิ่งทุกอย่างมีทั้งคุณทั้งโทษนะครับถ้าเป็นยาต้มหรืออะไรก็ก่อนที่จะจ่ายยาให้พี่น้องประชาชนทั่วไปก็ขอให้เช็คร่างกายนี้ถ้าแม้เป็นจะดีมากนะครับ
ค่ะ
เหมือนกับอาแปะคนแรก
อันนี้คือในแง่ของคน
อันนี้สมุนไพร
ของคุณหมอคือคุณหมอทางเลือก
ใช่คุณหมอ
ค่ะ
ที่จะ
ทางเลือก
ให้คนอื่นอ่าฮะ
ใช่ครับครับอันนี้ต้องอย่างนี้ครับถ้าไปไซส์เดียวหมดคนอ้วนคนผอมก็คืนนี้จะเจอแบบผม
คือเราควรจะเช็คคนที่รักษาเราด้วยว่าเขามีมาตรฐานดีมากน้อยแค่
ครับผม
ใช่คือต้อง
ไหนด้วย
ครับผม
รู้ว่าเขาเป็นยังไงแล้วข้างในธาตุทั้งสี่เขาคืออะไร
ครับผมนะครับ
ต้องให้ยาเท่าไหร่ครับ
อันนี้คือฝากคุณหมอทางเลือกแล้วฝากคนไข้ล่ะครับจะฝากอะไรเขา
ใช่ครับพี่น้อง ก็พี่น้องทุกท่านที่จะซื้อยาหรือว่าเอาทางเลือกมารับประทานนี่ก็ต้องพิจารณาให้ดีแล้วก็ต้องตรึกตรองก่อน
ค่ะ
เพราะผมเป็นตัวอย่างครับพี่น้องครับ ก็ขอบอกไว้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมเช็คร่างกายแล้วก็ต้องดูภูมิคุ้มกันตัวเองจะดีที่สุด
ครับ
ค่ะ
ครับ
ผมปัจจุบันดูแลตัวเองไงเอ่ย
ทุกวันนี้ผมก็ ต้องเจาะเลือดทุก4 เดือน แล้วก็อาหารการกินก็ต้อง บำบัดตามคุณหมอเป๊ะทุกรูปแบบ แล้วก็ต้องตอนนี้มีกรดยูริกขึ้นสูงนิดนึงคุณหมอก็ห้ามของทะเลทุกชนิด
ค่ะตอนนี้ตามวินัยเป๊ะๆเลย
อืม
เป๊ะ ก็ตอนแรกก็ผมก็กำปลาร้าเนื้อหน่อไม้ของคาวทั้งสิ้นสัตว์ปีกไม่ได้แล้ว
ค่ะ
เดี๋ยวจะเป็นเกาต์อะไรตามมาอีกใช่ไหมครับผมนะครับ
ครับ ใช่ครับตอนนี้ก็มีกรดยูริกอย่างนั้นนะครับ
ครับผมนะครับวันนี้มีเคล็ดลับดีๆมาฝากกันครับทั้งหมดจริงๆแล้วนะครับอยู่ที่การรู้จักดูแลตัวเองแล้วก็การ
อืม ใช่
ครับ
เลือกครับเลือกที่คุณหมอที่ได้มาตรฐาน
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นแพทย์ทางเลือกนะครับแล้วก็รวมถึงที่เป็นแพทย์แผนปัจจุบันด้วยขอบพระคุณมากครับ
ครับครับผมครับผมครับครับ
ค่ะขอบคุณค่ะเอาละค่ะคงต้องกลับมาดูแลตัวเองนะคะเพิ่มวินัยให้มากขึ้นด้วยนะคะส่วนตอนนี้พักกันสักครู่ช่วงหน้าดร.แชร์ค่ะ
สุขภาพทั้งกายและใจ อยากให้มันดีต้องทำให้ได้ด้วยตัวของเราเอง
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมีคำถามถามว่า ทำไมไม่สูบบุหรี่ยังเป็นมะเร็งปอดได้ปัจจุบันนะครับมะเร็งปอดเราพบว่ามีมากขึ้นในผู้ที่ไม่ได้สูบบุหรี่นะครับการสูบบุหรี่เป็นสาเหตุของมะเร็งปอดกว่า 90% แต่ก็ยังมีอีก 10% ที่เกิดจากสาเหตุอื่นเช่นเกิดจากมลภาวะของอากาศและเกิดจากสารก่อมะเร็งในอากาศบางอย่างนะครับมีการวิจัยพบว่าทั้งๆที่เราไม่ได้สูบการได้รับควันบุหรี่มือสองในอากาศที่เราสูดเข้าไปโดยเราไม่รู้ตัวนี่นะครับก็จะมีสารก่อมะเร็งเข้าไปด้วยอีกอันหนึ่งก็คือปัจจัยเสี่ยงจากการทำอาหารบางชนิดที่มีควันมากๆอยู่ในที่อบก็อาจจะมีสารก่อมะเร็งเข้ามาในปอดได้การไม่สูบบุหรี่เป็นการหลีกเลี่ยงการเป็นมะเร็งปอดที่ดี แต่ก็ยังต้อง พยายามอย่าให้คนรอบข้างสูบด้วยครับไม่งั้นเช่นนั้นเราก็อาจจะเป็นมะเร็งปอดโดยไม่ได้สูบบุหรี่
ขอบคุณคุณหมอมากนะจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพมีหลายเรื่องหลายราวที่คนเขาพูดกันคุยกันในโลกไซเบอร์เรื่องไหนจริงไม่จริงฝากคำถามไว้ได้ใน Facebook ของรายการนะคะส่วนข้อมูลดีๆค่ะต้องขอขอบคุณแพทยสมาคมแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์รวมถึงเฟอร์นิเจอร์สวยๆจากโฮมโปรด้วยค่ะ
พรุ่งนี้ครับวันศุกร์ครับผมเจอกับคุณทิมครับมีกิจกรรมดีๆแล้วก็สถานที่ดีๆ
อืม
ในการพาไปดูแลสุขภาพร่างกายดีๆพรุ่งนี้เขาจะพาไปออกกำลังกายในน้ำครับแล้วก็บริหารร่างกายด้วยตาราง9ช่องครับผมนะครับเขาบอกว่าโดยเฉพาะสาวๆน่าจะสนใจเยอะเป็นพิเศษ
ค่ะ อืม ค่ะ โอ้ยพลาดไม่ได้เลย
พรุ่งนี้รอติดตามครับ
ค่ะส่วนตอนนี้เวลาหมดลงแล้วพี่เอิร์ธแอนพร้อมทีมงานลาไปแล้วค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ